สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือ Think Again ของ Adam Grant นะครับ เรามีบทสรุปอยู่แล้ว เป้าหมายก็คือ อยากจะเข้าใจว่า ทำไมการกล้าคิดใหม่เนี่ย มันถึงสำคัญนักในโลกยุคนี้ แล้วเราจะฝึกมันยังไงได้บ้าง ผมว่าหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องกบต้มที่เล่าๆกันมาว่า ถ้าค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิน้ำกบมันจะไม่รู้ตัวจนกระทั่งตายไป แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่จริงนะครับ กบมันกระโดดหนีอยู่ดี
ใช่ค่ะ จริง ๆ มันกระโดดหนี
ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่า การที่เราเชื่ออะไรไปง่าย ๆ โดยไม่เคยเอ๊ะ หรือตั้งคำถามเลยเนี่ย มันก็อันตรายเหมือนกัน นี่แหละครับ เป็นเหตุผลที่เราต้องมาคุยเรื่องการคิดทบทวนกันวันนี้
ใช่เลยค่ะ คือเราทุกคนนะคะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าจุดบอดทางความคิด ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ตัว มันทำให้เรายึดติดกับความเชื่อเดิมๆ วิธีคิดแบบเดิมๆอะค่ะ การคิดทบทวนหรือ rethinking เนี่ย ก็คือการฝึกให้เรากล้าสงสัยในสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่ กล้าเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดได้เมื่อมีข้อมูลที่ดีกว่าเข้ามา
ก็น่าสนใจนะครับ ในหนังสือเขาพูดถึง 3 โหมดความคิดที่เรามักจะเผลอใช้เวลาแบบความเห็นไม่ตรงกันนะครับ มีนักเทศน์
อือฮึ
พวกนี้ก็จะเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกเสมอ แล้วก็มีอัยการที่แบบคอยจับผิด หาจุดอ่อนคนอื่นเพื่อเอาชนะให้ได้
ค่ะ
แล้วก็นักการเมืองที่พยายามหาพวกหาเสียงสนับสนุนความคิดตัวเอง คือ3โหมดนี้มันปิดประตูการคิดใหม่ไปเลย เพราะมัวแต่ปกป้องตัวเองไม่ก็พยายามเอาชนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางเลือกที่ดีกว่าเนี่ยหนังสือเสนอว่าเป็นโหมดนักวิทยาศาสตร์ค่ะ คือเรามองความเห็นของเราหรือความเชื่อของเราเนี่ยเป็นแค่สมมุติฐานอันหนึ่ง
สมมุติฐาน
ค่ะ ที่รอการพิสูจน์ เราก็ทดสอบมันด้วยข้อมูล เปิดใจรับฟังความเห็นต่าง แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนความคิดถ้าหลักฐานมันชี้ไปทางอื่นนะคะ แต่การจะคิดแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ความถ่อมตนอย่างมั่นใจหรือ confident humility
ความถ่อมตนอย่างมั่นใจ ฟังดูขัดขัดกันนิดหน่อยนะครับ มันคือยังไงครับ
คือมันเป็นการที่เรามั่นใจในความสามารถตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้ตัวดีว่า เออ เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกนะ ความคิดที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันอาจจะผิดก็ได้
อ๋อ ครับ
สิ่งนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันช่วยให้เราไม่ติดกับดัก Dunning-Kruger effect คือปรากฏการณ์ที่แบบคนที่รู้น้อยน้อย มักจะมั่นใจในตัวเองสูงเกินจริง หรือที่เขาเรียกว่าติดอยู่บนยอดเขาแห่งความเขลานะคะ
Mouse stupid
ใช่ค่ะ Mouse Stupid การรู้ตัวว่าเรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะนี่แหละค่ะ คือหัวใจของความมั่นใจที่แท้จริง
เข้าใจแล้วครับ นอกจากเรื่องปรับมุมมองตัวเองแล้ว การมีสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายผู้ท้าทาย หรือ Challenge Network เนี่ย ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ คือคนรอบตัวที่กล้าวิจารณ์ความคิดเราตรงๆบ้าง
ดีกว่ามีแต่คนคอยเชียร์อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ ดีกว่ามีแต่ทีมเชียร์ที่เอออไปกับเราหมด อย่างในหนังสือยกตัวอย่างกรณีไฟป่าแมนกอชที่หัวหน้าทีมรอดมาได้ เพราะเขากล้าคิดนอกกรอบมากๆ ทิ้งอุปกรณ์แล้วจุดไฟเผาทุ่งหญ้า สร้างที่ปลอดภัยให้ตัวเอง
ต่างจากลูกทีม
ใช่ครับ ต่างจากลูกทีมที่ยังยึดกับวิธีดับไฟแบบเดิมๆ จนสุดท้ายก็เสียชีวิตไปเกือบทั้งทีม เป็นตัวอย่างที่สะเทือนใจมาก แต่ก็ชี้ให้เห็นผลของการไม่กล้าคิดใหม่ในสถานการณ์ขับขัน
ค่ะ การที่หัวหน้าทีมกล้าคิดต่างตอนนั้น ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วเวลาเราต้องคุยกับคนที่คิดต่างจากเราล่ะ เราจะเอาแนวคิดเรื่องการคิดทบทวนนี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
นั่นสิครับ หนังสือว่าไงบ้างครับเรื่องนี้
หนังสือเขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วความขัดแย้งทางความคิดเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องอารมณ์นะคะ มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ เพราะมันกระตุ้นให้เราได้ทบทวนมุมมองทั้งของตัวเองและของคนอื่น
อ๋อ
ควรมองการโต้แย้งเหมือนการเต้นรำค่ะ มีการก้าวไปข้างหน้า ถอยบ้าง แลกเปลี่ยนมุมมองกัน ไม่ใช่การต่อสู้ที่แบบต้องมีแพ้มีชนะอย่างเดียว
เต้นรำไม่ใช่ต่อสู้
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องแยกประเด็นให้ออกจากตัวบุคคล คือคุยกันที่เนื้อหา ไม่ใช่โจมตีกัน
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยการคุยกับคนที่เห็นต่างมากๆ ต่างสุดขั้วเลย มันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมครับ
มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เรียกว่า motivational interviewing คือแทนที่เราจะไปสั่งสอนหรือแบบพยายามยัดเยียดความคิดเราให้เขาเชื่อตามเนี่ย ให้ลองเปลี่ยนมาใช้คำถามปลายเปิด ชวนให้เขาได้สำรวจความคิดของตัวเอง แล้วเราก็ตั้งใจฟังจริง
ตั้งใจฟัง
ๆ ค่ะ มีตัวอย่างน่าทึ่งนะคะ อย่างนักดนตรีผิวดำที่ใช้การพูดคุยแบบนี้ ค่อยๆคุย จนทำให้สมาชิกกลุ่มเหยียดผิว KKK เนี่ยเปลี่ยนใจได้ในที่สุด หรือกรณีคุยกับพ่อแม่ที่ลังเลเรื่องวัคซีนนะคะ ก็เริ่มจากการรับฟังความกังวลของเขาก่อนจริง
รับฟังก่อน
ๆ ค่ะ อาจจะมีคำถามสำคัญที่ช่วยได้เช่นมีหลักฐานแบบไหนหรือข้อมูลอะไรที่อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองในเรื่องนี้ได้บ้างคะ คือมันเหมือนเป็นการเปิดประตูให้เขาได้ลองคิดทบทวนด้วยตัวเองอะค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ถ้าขยับไปมองในระดับองค์กรหรือในทีมงานล่ะครับ การจะสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนกล้าคิดทบทวน กล้าทักท้วงเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างครับ
จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการสร้างความปลอดภัยทางจิตใจค่ะ หรือ psychological safety
ความปลอดภัยทางจิตใจ
ใช่ค่ะ คือทำให้คนในทีมรู้สึกว่า เออ เขาสามารถเสนอไอเดียได้นะ ถามคำถามได้ หรือแม้แต่ทักท้วงในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนมองไม่ดีหรือมีผลเสียตามมา
อืม
ผู้นำเองก็ต้องเป็นแบบอย่างด้วยค่ะ คือต้องกล้าตั้งคำถามกับวิธีทำงานเดิมๆ แล้วก็เปิดรับข้อเสนอแนะหรือคำวิจารณ์ด้วย
หมายความว่าผู้นำก็ไม่ควรคาดหวังว่า เวลาใครยกปัญหาขึ้นมา ต้องมีทางแก้ติดมาด้วยเสมอไป อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ บางทีการยอมรับว่า เออ เรายังไม่มีคำตอบหรือวิธีเดิมๆมันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้นะ มันจะเปิดพื้นที่ให้เกิดการระดมสมองหาทางออกใหม่ๆ ที่ดีกว่าได้
ครับ
ที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องระวังอคติแบบสองขั้วหรือ binary bias ด้วยค่ะ คือการมองอะไรแค่ถูกผิดขาวดำซึ่งมันทำให้เราพลาดมุมมองที่ซับซ้อนกว่านั้น หรือทางเลือกอื่น ๆ ที่อยู่ตรงกลางไป
ครับผม
ซึ่งแนวคิดเรื่องการคิดแบบนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันเอาไปปรับใช้กับการศึกษาได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ คือสอนให้เด็กรู้จักตั้งคำถาม ทดลอง แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะเน้นแค่ท่องจำคำตอบที่ถูกอย่างเดียว
พอพูดถึงการเปิดรับความเปลี่ยนแปลง การคิดใหม่เนี่ย มันก็โยงมาถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวของเราด้วยใช่ไหมครับ เรื่องแผนชีวิต ความฝัน หรือความหลงใหล passion อะไรพวกนี้ ที่บางทีเราก็อาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนมันใหม่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่อง passion เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เราต้องค้นพบเสมอไปนะคะ แต่มันสามารถสร้างขึ้นได้ จากการที่เราลงมือทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
สร้างขึ้นมาได้
ค่ะ อย่างจูเลียชาวไงคะ ที่มาค้นพบ passion ในการทำอาหารตอนอายุค่อนข้างมากแล้ว หรือมีตัวอย่างพนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลที่เขารู้สึกว่างานเขามีความหมายมากๆ เพราะเขามองว่าสิ่งที่เขาทำคือการช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้น คือมันเป็นการทบทวนคุณค่าของสิ่งที่ทำมากกว่าจะมองแค่ตำแหน่งงาน หรือสถานที่ที่เราอยู่
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
หนังสือเขาก็เลยแนะนำให้เราลองมีวันทบทวนชีวิตประจำปีดู อาจจะคล้ายๆ Think Week ของ Bill Gates นะคะ คือให้เวลาตัวเองได้หยุดคิด ทบทวนเป้าหมาย ทบทวนเส้นทางชีวิตของเราจริง ๆ จังๆ บ้าง
ฟังดูแล้วการคิดทบทวนนี่มันเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดส่วนตัวหรือเรื่องงาน แต่มันรวมไปถึงวิธีที่เราสื่อสารกับคนอื่น การทำงานเป็นทีม แล้วก็การมองอนาคตของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ มันคือการฝึกฝนที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีอีกนิดนึงที่อยากจะทิ้งท้ายชวนให้คิดต่อค่ะว่า นอกจากการที่เราจะทบทวนความเชื่อหรือความคิดของเราแล้วเนี่ย บางทีการคิดทบทวนที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นการตั้งคำถามกับแหล่งที่มาของข้อมูลที่เราใช้ในการคิดตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ
แหล่งที่มาของข้อมูล
ค่ะ คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลชุดไหน หรือเรื่องอะไรที่เราควรจะหยิบมันมาคิดทบทวนกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ